จังหวัดยโสธรค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุประทาน อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันสัตตมวารครบ7 มื้อแห่งการสวรรคต โดยมีพระเทพวงศาจารย์เจ้าคณะจังหวัดยโสธรเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
พร้อมกับคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปประกอบพิธีในการนี้ค่ะ นางนันทพรสอนศรีวิชัย นายกเหล่ากาชาดและกับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรพร้อมกับนายขันชัยท่านทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรคณะหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ตุลาการทหารตำรวจและกับพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดยโสธรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันแต่งกายไหว้ถูกเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อน้อมถวายความอาลัยและกะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดบ่ได้ค่ะ